วันพยาบาลสากล วันพยาบาลสากล สภาการพยาบาลระหว่างประเทศ เป็นองค์กรวิชาชีพพยาบาล ได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันพยาบาลสากล โดยเริ่มครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งนี้เนื่องจากวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เป็นวันเกิดของมิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล และเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ตั้งใจจะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อมวลมนุษย์อย่างแท้จริง จนได้รับการยกย่อง และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ประวัติมิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล พยาบาลชาวอังกฤษ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลแผนใหม่ขึ้นเป็นแห่งแรกที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัส ลอนดอน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จัดการสอนที่เป็นระบบโดยใช้วิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐาน เรียกว่า ระบบพยาบาลไนติงเกล ที่ได้รับความนิยมนำไปใช้แพร่หลายทั่วโลก ชีวิตในวัยเยาว์ มิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ที่เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ในครอบครัวชาวอังกฤษผู้มีฐานะดี มิสไนติงเกลเกิดในยุควิกตอเรียที่กุลสตรีชั้นสูง ได้รับการเตรียมในครอบครัวให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมสำหรับการแต่งงานกับชนชั้นสูงด้วยกัน เพื่อทำหน้าที่ภรรยาและมารดาที่ดีต่อไป แต่ท่านไม่ต้องการสังคมในแบบนั้น จึงได้พยายามศึกษาหาความรู้จากบิดา ด้วยการเรียนรู้ภายในครอบครัว จนกระทั่งมีความรอบรู้ในวิชาการต่างๆเป็นอย่างดี และพูดได้ดีถึงหกภาษา ท่านเป็นผู้ที่มีความศรัทธาแรงกล้าในศาสนา และไม่ประสงค์จะแต่งงาน แต่ต้องการทำความดีแก่มวลมนุษย์ เพื่ออุทิศตนเป็นกุศลถวายแด่พระผู้เป็นเจ้ามากกว่า จึงได้พยายามแสวงหาวิธีการที่จะสามารถใช้เป็นประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่ของประเทศในขณะนั้น และพบว่าการเป็นพยาบาลน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะมากกว่าวิธีอื่น ดังนั้นจึงพยายามที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการพยาบาลให้เพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะนั้นเป็นยุคที่การพยาบาลอยู่ในฐานะตกต่ำอย่างมาก ทำให้ไม่มีกุลสตรีเข้ามาเป็นพยาบาล และมิสไนติงเกลก็ไม่ได้รับอนุญาตจากครอบครัวให้ไปเป็นพยาบาลเช่นกัน จึงได้แต่จัดเตรียมยาและอาหารไปให้ความช่วยเหลือดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยทุกข์ยาก ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณรอบๆคฤหาสน์ที่อยู่อาศัย ถือเป็นการทำกุศลอย่างหนึ่งของกุลสตรีชั้นสูงในขณะนั้น ซึ่งท่านก็พบว่าเป็นงานที่ทำได้อยู่ในเพียงวงจำกัดเท่านั้น จนกระทั่งหลายปีต่อมาเมื่อมิสไนติงเกลมีอายุมากขึ้นถึง สามสิบเอ็ด ปี จึงได้พยายามขออนุญาตจากครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับอนุญาตให้ทำตามความต้องการได้ โดยวางแผนการเดินทางไปแสวงหาประสบการณ์ในการเป็นพยาบาล กับคณะแม่ชีพยาบาลดีคอนเนส ที่รับดูแลเด็กกำพร้าที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไครเซอร์เวิร์ธ ประเทศเยอรมัน โดยใช้เวลาประมาณ สาม เดือนเศษ และได้ขอศึกษาดูงานการบริหารจัดการโรงพยาบาลบางแห่งในประเทศฝรั่งเศส ระหว่างเดินทางกลับประเทศอังกฤษ การประกอบอาชีพการพยาบาล เมื่อมิสไนติงเกลเดินทางกลับถึงอังกฤษ ได้วางแผนการทำงานทันที แต่พบว่าบิดาเกิดป่วยกระทันหัน จึงต้องอยู่ดูแลประมาณปีเศษ จนกระทั่งอาการป่วยของบิดาทุเลา จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่ช่วยให้บิดามีความเข้าใจ และเห็นคุณค่าที่แท้จริงของการพยาบาล ตามที่ท่านได้ตัดสินใจเลือกเป็นอาชีพ ต่อจากนั้นมิสไนติงเกลจึงขออนุญาตครอบครัวไปเริ่มทำงานการพยาบาล ที่สถานพยาบาลสำหรับกุลสตรีชั้นสูง ที่เจ็บป่วยในกรุงลอนดอน และมีผลงานดีเด่นจนกระทั่งได้รับการยกย่องทั่วไปในด้านการเอาใจใส่ผู้ป่วย และจัดสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะจนประสบความสำเร็จในการดูแลผู้ป่วยอหิวาตกโรคในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในลอนดอน ทำให้เริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับมากขึ้นทั่วไปในประเทศอังกฤษ ขณะเดียวกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ได้เกิดสงครามไครเมีย ซึ่งทหารอังกฤษถูกส่งไปช่วยพันธมิตร คือออตโตมันหรือตุรกี รบกับรัสเซีย ผลของสงครามทำให้ทหารอังกฤษจำนวนมาก เจ็บป่วยและล้มตายจากโรคระบาดคืออหิวาตกโรค ทำให้ลอร์ดซิดนีย์เฮอร์เบิร์ต เสนาธิการกลาโหมของอังกฤษ ขอความช่วยเหลือจากมิสไนติงเกล ให้จัดหาพยาบาลไปทำงานในกองทัพ ที่สนามรบในสงครามไครเมีย มิสไนติงเกลเห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงให้โลกประจักษ์ในคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของการพยาบาล จึงให้ความช่วยเหลือโดยคัดเลือกสตรีที่มีคุณสมบัติเหมาะสม และอาสาสมัครไปทำงานเป็นพยาบาลในกองทัพซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบสี่ มิสไนติงเกลพร้อมด้วยสตรีอีก สามสิบสี่ คน ออกเดินทางจากประเทศอังกฤษไปยังตุรกี และเข้าทำงานเป็นพยาบาล ในโรงพยาบาลค่ายทหารที่สคูตารี ตุรกี ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามบริเวณที่มีการสู้รบ คือแหลมไครเมีย เมื่อมีทหารบาดเจ็บหรือล้มป่วยจากการสู้รบ ก็จะขนย้ายทางเรือข้ามทะเลดำมายังโรงพยาบาลค่ายทหารแห่งนี้ มิสไนติงเกลและคณะได้ทุ่มเทดูแลทหารที่เจ็บป่วยเป็นอย่างดี และศึกษาสถิติทำให้พบว่าสาเหตุการตายของทหารมาจากการติดเชื้อมากกว่าจากการสู้รบ ดังนั้นจึงได้พยายามปรับปรุงสุขอนามัยของโรงพยาบาลและค่ายทหาร ทำให้อัตราการตายของทหารลดลงอย่างรวดเร็ว จากร้อยละสี่สิบสองเหลือเพียงร้อยละสองภายในเวลาหกเดือน เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ซึ่งรัฐบาลอังกฤษและครอบครัวทหารต่างชื่นชมยินดีอย่างมาก ทุกฝ่ายจึงร่วมใจกันก่อตั้งกองทุนไนติงเกล เพื่อมอบให้เป็นของขวัญตอบแทนเมื่อสงครามสงบลง โรงเรียนพยาบาลแห่งแรก เมื่อสงครามสงบลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก มิสไนติงเกลเดินทางกลับประเทศอังกฤษ และได้รับเงินกองทุนไนติงเกลเป็นของขวัญ เพื่อใช้ในการก่อตั้งโรงเรียนพยาบาล แต่ยังไม่มีเวลาเพียงพอที่จะดำเนินการ เนื่องจากมีงานด่วนที่ต้องทำ คือการเขียนรายงานข้อเสนอแนะต่อรัฐบาล ในการปรับปรุงระบบสุขอนามัยของกองทัพ การก่อตั้งโรงพยาบาลทหาร เพื่อให้ทหารที่บาดเจ็บ พิการได้กลับมาพักฟื้นฟูสุขภาพ แต่งตำราการบริหารจัดการโรงพยาบาล และตำราทางการพยาบาล ประกอบกับการมีสุขภาพเสื่อมโทรมและเจ็บป่วยจากการทำงานหนักในโรงพยาบาลค่ายทหารมาก่อน จึงทำให้การใช้เงินกองทุนไนติงเกล เพื่อก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลแห่งแรกมีความล่าช้า จนกระทั่งคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จึงสามารถเริ่มเปิดการสอนโรงเรียนพยาบาลไนติงเกล ที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัส ริมแม่น้ำเทมส์ กรุงลอนดอน ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนพยาบาลแห่งแรกที่มีระบบการเรียนการสอนที่ชัดเจน ดำเนินการอิสระแยกจากโรงพยาบาล มีหอพักและอาคารเรียนเฉพาะนักศึกษาพยาบาลเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก จึงมีผู้สนใจนำไปเป็นต้นแบบของการผลิตพยาบาลทั่วโลกในเวลาต่อมา มิสไนติงเกลกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแผ่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ในฐานะสุภาพสตรีแห่งดวงประทีปผู้ก่อกำเนิดการพยาบาลแผนใหม่ กวีนักประพันธ์ นักแต่งเพลง และนักดนตรี ต่างจัดทำบทประพันธ์ที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยมีการนำชีวประวัติและผลงานไปจัดทำเป็นภาพยนตร์เผยแพร่ทั่วโลกมากถึงสี่เรื่อง ทำให้สังคมเกิดความนิยมคลั่งไคล้การเป็นพยาบาล จึงมีผลอย่างมากต่อการส่งเสริมให้กุลสตรีชั้นสูง ให้ความสนใจต่อการมาเป็นพยาบาลเพิ่มมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ถือเป็นพระคุณอย่างสูงที่ความเสียสละและความทุ่มเทในการทำงานของท่าน ส่งผลดีต่อวิชาชีพการพยาบาลอย่างอเนกอนันต์ และได้พัฒนาเพิ่มมากขึ้นโดยลำดับอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน